ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คือมะเขือนะพี่ก็ปลูกมาได้
Mr. Snake on the mix.
2-3 เดือนแล้วนะหรือ4 เดือนแล้วก็ไม่รู้นะแต่พอ 3 เดือนใช่ไหมพี่แต่มันไม่ออกลูกเลยติดดอกนะแต่ทีนี้ตอนนี้พี่เขาจะตัดสินใจใช้โสมแดงของเรานะโดยที่พี่ถึงเนี่ยเป็นคนแนะนำเนาะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับพี่ก่อนเนาะที่เจ้าของสวนพี่สวัสดีครับ
3 เดือน จ้า
พี่แนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไรครับ
ชื่อมาลัยค่ะ
พี่มาลัยนะครับที่นี่อยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีอำเภออะไรครับที่นี่
อำเภอศรีประจัน
ศรีประจันครับมะเขือนี่พันธุ์อะไรเนี่ย
เจ้าลาดลี
จาราดีครับปลูกมานานหรือยัง
3 เดือน
3 เดือน
จ้ะ
คือปัญหาที่มันเป็นเพราะอะไรครับ
มันไม่ออก
ไม่ออกสักลูกเลย
มันก็ออกมั่งต้นละลูกสองลูกอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยจ้ะ
แค่นั้นเอง คือตั้งแต่ปลูกมานะ
จ้ะตั้งกระปุกมาไม่ได้เก็บเลย
3 เดือน
จ้ะ3 เดือน
แล้วยังไงต่อถ้าเกิดว่าไม่ใช้โสมแดง
จะฟันทิ้งแหละ
จะฟันทิ้ง <laughs> ครับ พี่ก็ตัดสินใจจะฟันทิ้งแล้ว
จะฟันทิ้งแหละ
นะ
จ้ะ
ครับก็ตอนนี้ก็คือจะตัดสินใจใช้โสมแดงเนาะโดยที่พี่ ถึงได้เป็นคนแนะนำนะครับและในส่วนหนึ่งครับพี่ตอนนี้เนี่ยที่มันมีปัญหาตรงนี้พี่ใช้ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนอะไรตามปกติไหม
จะปกติ
ดูแลปกติ
จะ ดูแลปกติแบบที่เราเคยทำมาตั้งแต่รุ่นแรกมันดกดีแต่มารุ่นนี้ไม่มีลูกมันไม่ออก
รุ่นแรกดกดีแต่รุ่นนี้ไม่มีลูก
จ้ะ ไม่มีลูกยาก็ตัวเก่า
ยะ
ยาที่แบบที่เราเคยใช้นั่นแหละ
เหมือนคราวที่แล้วทุกอย่างเลย
จะเหมือนคราวที่แล้วทุกอย่างแต่คราวที่แล้วได้ผลดีแต่คราวนี้ไม่ได้ผล
แต่คราวนี้ ครับ แล้วรู้สาเหตุไหมว่าเป็นอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
เราประคบประหงมมาตลอด
สาเหตุอะไรก็ดูแลตลอดเพิ่งจะมาละเมื่อตอนงานบวชพี่สามี
ครับ
เนี่ย
เนาะ
งานต้องงานแฟดเลยก็
ครับ
มันก็มาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองโสมแดงนะว่าพิสูจน์กันนะว่ามะเขือเนี่ยแปลงนี้ของพี่เขาทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
3 ไร่
3 ไร่ที่ไม่ออกลูกเลยออกมา 2-3 ลูกกับ3 ไร่เราคิดดูแล้วกันเราจะรวยได้ยังไงเนาะแต่ใช้โสมแดงเนี่ยจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไงเดี๋ยวเรามาติดตามต่อเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้วันที่
จะเริ่มฉีดวันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่10
วันที่10 เดือนธันวาครับแล้วพี่ก็จะเริ่ม
มกรา
มกราเนาะอันนี้ปีใหม่แล้ว
จ้ะ จ้ะ
60นะก็คือพี่ก็จะเริ่มใช้โสมแดง
จ้ะ
ตัวควิก นะแล้วก็อะมิโนคู่กัน เดี๋ยวจะเอาผลงานโสมแดงที่ใช้กับมะเขือของพี่เขาเนี่ยมาฝากว่าจะออกลูกไม่ออกลูกยังไงครับเดี๋ยวมาติดตามต่อนะครับอีกประมาณสัก
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งนะหรือ10 วันขึ้นไปนะรับผลงานมาฝากครับโสมแดงรู้จัก
รู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับ
คนนั้นโชคดีจริงไหมพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ติ๋งสวัสดีครับ
ค่ะ